พอลอง
ขับดูจริงๆ
ถึงได้รู้ว่าใครใครก็ขับได้
บนถนนเส้นเดียวกัน เราอาจขับรถต่างคัน ใช้ชีวิตต่างทาง แต่ลึกลงไปในทุกเส้นทางกลับมีจุดหมายที่คล้ายกัน คือการพาตัวเองและคนที่เรารักไปให้ถึงฝันอย่างปลอดภัย และนั่นคือสิ่งที่เกียร์ออโต้จากอีซูซุกำลังทำให้เกิดขึ้นกับผู้คนที่แม้ต่างกัน แต่กลับร่วมทางเดียวกันอย่างลงตัว สำหรับพี่สายหยุด อีซูซุคือเพื่อนร่วมทางที่อยู่กันมายาวนานกว่าครึ่งชีวิต สามคัน สามบทของชีวิต จากวันเริ่มต้นส่งนมเปรี้ยวคันแรก สู่วันนี้ที่รถคือส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน
การเริ่มมาทำธุรกิจของเรานะคะ ก็คือตอนที่แรกเราก็จริงๆแล้วเราก็เป็นสาวค่ะ เป็นสาวส่งเราไม่ได้เป็นเอเย่นต์นะคะ แล้วก็มีคนมาชวนให้เราหุ้น พอหุ้นอยู่พักหนึ่งเขาก็บอกว่าเขาจะเออไปทำที่อื่นแล้วเออให้เราซื้อหุ้นทั้งหมดเราก็ซื้อหุ้นทั้งหมด ใช้อีซูซุมาแล้วก็คือสามคันเนาะเอ่อคันเนี้ยที่ออกใหม่เนี่ยเป็นเป็น สองจุดสอง เนี่ยก็คือเป็นคันที่สี่ของเรา มันก็รู้สึกว่าเออโอเคเนาะเราก็รู้สึกว่าเออดีมันประหยัดน้ำมันดีอะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็แรงดีอ่ะขับแล้วก็นุ่มเรียบดี คือเราขับขึ้นเขาเกลือเนาะเราก็รู้สึกว่ามันก็สะดวกดีนะ ถ้าถ้าพูดถึงนะ ถ้าผู้หญิงถ้าผู้หญิงขับรถเกียร์ออโต้มันก็มันก็สะดวกดีใช่ แล้วก็คือมันก็มีความมั่นใจเนาะเมื่อเราใช้อีซูซุแล้วเราก็แบบว่าก็ไม่อยากไปใช้ยี่ห้ออื่นแล้ว
เพราะอีซูซุไม่ได้เป็นแค่รถ แต่คือความไว้ใจที่พี่สายหยุดฝากไว้ในทุกการเดินทาง
ถ้าเราต้องใช้ในธุรกิจของเราต่อไปอีก เราก็คงจะเลือกอีซูซุ
ส่วนคุณกอล์ฟธุรกิจโรงขนมจีนที่วันหนึ่งตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางมาเลือกอีซูซุเป็นเพื่อนร่วมธุรกิจ เส้นทางใหม่อาจไม่คุ้นตา แต่เกียร์ออโต้ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น
ขนมจีนเราตั้งอยู่ในอำเภอท่าใหม่ก็ก็ได้ประมาณเกือบเกือบถึง สี่สิบห้าสิบ ปี เราเป็นตัวแทนของจังหวัดจันทร์ในการผลิตแล้วก็จำหน่ายทั้งปลีกและส่ง
ปกติผมก็จะใช้คันนี้ใช้ส่งขนมจีนครับทุกวันเช้ากลางวันเย็นนะครับใช่อยู่กับคันรถคันนี้ตลอดครับแต่ก่อนก็มีใช้ยี่ห้ออื่นบ้างแต่พอมาใช้อีซูซุตัวนี้ที่เป็นเกียร์ออโต้รู้สึกว่าขับประหยัดประหยัดต้นทุนดีครับแล้วก็เวลาแซงอัตราเร่งเกียร์ smooth ตอบโจทย์ดีครับ
รถไม่ใช่แค่ขนของไปส่ง แต่เป็นพลังที่ขับเคลื่อนความฝันของเขาให้ไกลกว่าเดิม
คือมันตอบโจทย์ชีวิตแบบไม่ต้องพูดเยอะ
น้องมดเพิ่งเรียนจบ และเพิ่งเคยขับรถเกียร์ออโต้เป็นครั้งแรก จากคนที่เคยกลัวการขับรถ สู่เจ้าของสวนทุเรียนที่ขับเองได้ทุกวัน เพราะเกียร์ออโต้ทำให้การเริ่มต้นไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป
สวัสดีค่ะมดนะคะเพิ่งเรียนจบมาก็เลยได้กลับมาช่วยพ่อแม่ทำสวนที่บ้านค่ะพ่อกับแม่เลยออกรถมิวเอ็กคันนี้ให้ค่ะแต่จริงๆแล้วหนูไม่เคยขับเกียร์ออโต้มาก่อนค่ะเคยขับแต่เกียร์ธรรมดาแรกๆก็แอบกลัวอยู่เหมือนกันนะคะแต่พอขับจริงๆแล้วมันก็สะดวกสบายเหมือนกันนะคะ คือหนูไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยขับแล้วมั่นใจขึ้นเยอะค่ะ
รถไม่ใช่เพียงยานพาหนะ แต่คืออิสระที่เธอสร้างได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าเราจะเริ่มต้นจากจุดไหน จะเคยขับรถมาก่อน หรือเพิ่งหัดขับเป็นครั้งแรก อีซูซุเกียร์ออโต้ช่วยให้ทุกจังหวะชีวิตไหลลื่น เหมือนจังหวะเกียร์ที่เข้าอย่างนุ่มนวล ขับง่าย แต่เร่งได้อย่างมั่นใจ และแม้จะมาจากคนละที่ มีจุดหมายคนละแบบ แต่เราทุกคนกำลังมุ่งไปข้างหน้า บนถนนสายเดียวกัน เพราะนี่คือ คนละทางเดียวกัน
แค่ได้ลอง
ถึงได้รู้ว่ามันง่ายกว่าที่คิด
แล้วเราก็รู้ว่าเราเองก็ไปต่อได้เหมือนกัน